ไอเบนไปถึงไหนแล้วนะ ระวังค่ะ รอบสุดท้ายแล้วครับ เราลัดได้ไหมลัดทางนี้ได้ไหม หรือต้องไปข้างหน้า
ดึงออก
โอ้โหฟ้า ขอปัดตรงนี้นะคะ
บอกว่าให้ดึงออก
เราต้องเอา ดึงออกนะ
อย่าฝ่าดึงให้
คือ เดี๋ยวไปปักเอง
นะโมคาตวา พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลง
อ๋อเขาขึ้นไปไหว้ข้างบนฝ้าเขาขึ้นไปไหว้ข้างบนไหม
ตรงทางพระนิพพาน
เนี่ย ต้องขึ้น
ให้พบ
เออ
แก้วขอให้แคล้วหมู่มาร
ไอเบนล่ะ น่าจะขึ้นไปข้างบนปะ
น่าจะขึ้นข้างบนแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬามณี
อ้าว
สวัสดีสวัสดี สวัสดีลูกสวัสดี เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน นะโมข้าจะไหว้ พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์
โทษค่ะ
เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้
ฝ่าถือให้พี่ก่อน
ไหลลง
ถือให้พี่ก่อนเดี๋ยวไหว้ก่อน
จำนง ตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน
ขอโทษครับ
ข้าจะไปนมัส
ไม่ต้องเห็นหน้าฉันก็ได้ ไป
พระจุฬามณี เจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ
ขอโทษค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ ฝ่าหันมาดิหนึ่งสองหันหันดิหันหนึ่งฝ่านะหันหน้ามาหนึ่งสองสาม โอ้โห
นะโมข้าจะไหว้ พระสังฆเจ้า ของพระพุทธองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนง ตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว
ไปแล้วครับ
จุฬามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน